สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมนะครับจิ๊บนัสมีจังอยู่เช่นเคยนะครับนะวันนี้เช้าวันศุกร์นะครับที่ 16 ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ใช่ครับวันนี้วันที่ 16 นะ <coughs> นะก็ วันนี้เป็นวันครูนะครับ <laughs> นะผมเชื่อว่าวันนี้ เด็กๆทุกคนคงอาจจะหยุดเนาะหรือบางคนก็คงไม่หยุดนะครับนะ ก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับนะเพราะว่าบางโรงเรียนก็หยุดบางโรงเรียนก็ไม่หยุดกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้คนเล่น hon กับ toywars คงจะแน่นนะครับนะวันนี้เป็นสุ่มไปบ่นไปนะครับนะแต่วันนี้เราจะจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าเราจะสุ่มคือ toywars เราจะไม่สุ่มตู้นะเพราะ toywars ผมจะซื้อตัวละครใหม่ก็คือ อะไรนะตัวละครอะไรนะอะไรนะ อาเซียเอเชียชุจุกุจุกุจุกุไม่ใช่ นะก็เป็นตัวละครใหม่กันแล้วกันนะครับนะแล้วเราจะสุ่มกล่องด้วยนะครับนะซึ่งเราจะไม่สุ่มตู้นะครับนะส่วน hon ก็ เราจะเล่น plinko กันนะครับนะ plinko บอกตรงว่าเกรียนจัดมากๆเลยนะครับนะเอาละดูสิระดับเสียงผมว่าระดับเสียง100ก็พอแหละเนาะกำลังดีโอเค เดี๋ยวเรามาแลกเชลกันก่อน
Loading Shop Matrix.
แลกโกก่อน โอเค นะครับเติมไปประมาณสัก140นะคือ91ใบแล้วก็51ใบนะครับนะ ก็ใช้บัตรทรูมันนี่ในการเติม
Good deals equals a happy shopper.
เงินกอคอยผมไม่เหลือเลย <laughs> มีแค่ ศูนย์เองคือความจริงอ่ะมันเหลือแค่5เองนะโกคอยแต่ว่ากลับมาอีกทีนี่เหลือศูนย์เลยนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับนะ โดนแฮ็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแต่
That's fine and all, but you should really consider one of our better deals.
ไม่เป็นไร แค่5โกคอยเองมันไม่เสียหายหรอกครับนะ
Good deals equals a... You know,
โอเค แลกเลยนะ ครับ
our other packages come with extra coins.
โอเค 400นะครับนะ400นี้จะคุ้มหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ แล้ว ถ้า ผมคิดว่าการที่เงินกอคอยจาก5เหลือ0นี้นึกว่าผมโดนแฮ็กนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมได้เปลี่ยนรหัสใหม่แล้วแล้วก็ผูกกับ ID ของผมผูกกับอีเมลแล้วก็โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยแน่นอนครับนะไปสุ่ม plinko กันดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะไป
Shop Boy offline.
ลุ้นกล่องสมบัติในเกม toywars กันนะครับ toywars ผมก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับนะปล่อยกันเลยนะครับนะโอเคจัดไป เปิดมานี่ก็โอ้โหอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับน่าจะได้อวตารนะไม่ก็ตั๋ว นั่นไงครับได้ตั๋วแน่นอน ตั๋ว60ใบ นะครับปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องมีเคล็ดลับอะไรทั้งนั้นครับนะ ขอเถอะตัวกองทองกองทองกองทองตั๋วครับ คุณได้รับตั๋ว25ใบนะครับนะ โอ้ขอร้องเถอะครับขอร้อง400โกคอยหายไปอย่าลงแต่ตั๋ว อวตารสักตัวหนึ่งก็ยังดีนั่นไง โอ้ได้แต่ตั๋วครับ ได้แต่ตั๋วได้แต่ตั๋ว เอาละ กล่องทองก็ได้ไม่ว่ากัน ได้อวตารแล้วได้อวตารแล้วนั่นไงครับกล่องเงินมาไป
Computer, congratulate a lucky patron.
เยส ได้ Armor Storm ครับผมนี่ ครั้งนี้ผมอยากได้นะอยากได้มากขอบคุณมากครับ plinko รู้ใจผมนะเนี่ยนะครับรู้ใจผม เฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสกล่องทองกล่องทองโอ้โหไปแล้วไปขวาลูกเดียวเลย ไปซ้ายนั่นไง แม่ตั๋วอีกแล้วครับ ตั๋วอีกแล้ว ตั๋วเยอะไปป่ะ มา เอาต่อเอาต่อ นะครับโอ้โหตั๋วอีกแล้วตั๋วแน่นอนตั๋วแน่นอนนั่นไง รู้สึกว่าการลงตั๋วนี่มันจะง่ายขึ้นนะ แม่เอาละเหลือ85แล้ว โอ้โหไม่ต้องลุ้นแล้วตั๋วแน่นอน คุณได้รับตั๋วอีก60ใบ นะครับตังหมด โอ้โหขอร้องขอร้องอย่าอย่าอย่าไม่เอาตั๋วบอกแล้วไงว่าไม่เอาตั๋วนั่นไง โอ้โหตั๋ว ลงแค่กล่องเดียวคือกล่องเงินที่เหลือนี่ตั๋วล้วนๆนะครับนะเอาละใช้ตั๋วครับ ใช้ตั๋วครับตั๋วนี่มีโอกาสครับนั่นไงมีลุ้นมีลุ้นไม่ต้องลุ้นแล้วสภาพนี้ไม่ต้องลุ้นครับ ทำไมมันลงไวจังวะ นะ เอามา มีโอกาส250ตั๋วโอ้โหโอ้โห ไม่ต้องลุ้น ตั๋วล้วนๆ ตั๋วล้วนๆโอ้โห โลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน นะ มาละมีลุ้นมีลุ้นมาละมาละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห25ใบขอ60ได้ไหม ยังจะดีกว่าอีกนะ โอ้โหระหว่างตรงกลาง เอาละเอาละ แน่โอ้โห นั่นไงครับแหมผมบอกพอผมบอกว่าอยากได้60ใบก็จัดให้เลยนะโอ้โห plinko แม่เกรียนจัดเหลือเกิน นะไหน โอ้โหมาละมาละมาละโอ้เกรียนมากครับมา60ใบขอบคุ ครับแน่รู้ใจอะเนี่ยอยากได้60ใบอ่ะเอาตัวดิขอตัวอีกอ่ะเอาตัวมา เออ ตั๋วขอตั๋ว เออดีมากบอกแล้วไงให้เอาตั๋วก็เอามา ประชดนะเนี่ย เอาละโอ้รอบสุดท้ายขอตั๋วขอตั๋วขอตั๋ว ขอตั๋ว โอ้โหเกือบได้กล่องเพชรก็ไม่ได้
Computer, congratulate our lucky patron.
ร่างอะไรเนี่ย อามาดอนแน่ๆ
Congratulations, Fleshping.
อามาดอนครับผมจบ ลงแค่2กล่อง <laughs> ลงแค่2กล่อง โอ้ยพระเจ้าจอร์จ ผมนี่ช็อกเลย <laughs> นะครับช็อกเลย โอ้ยอีกนิดเดียวได้กล่องเพชรแล้วอ่ะโอ้โห ดันไปลงกล่องทองแดงแทน แล้วตั๋วนี่ก็แม่รู้ใจผมนะอยากได้ตั๋วก็ให้ไปเลยตั๋ว60ใบ แล้วก็20ใบนะ25หรือเปล่าผมไม่รู้ลืมแล้วแต่ผมก็อยากลืมกับมันนะ บอกตามตรงโหดมาก plinko ไม่แนะนำว่าให้สุ่มเล่นกันนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ได้ ร่างนี้นะฮะนี่อาร์มสตรอม นะครับไอคอเหล็ก
Mulligan betrayed us all. His death will be a good death.
ก็ยังดีนะก็ ยังดีและอีกตัวหนึ่งแหละที่ผมได้ไปเมื่อกี้อะลงกล่องทองแดงอะอาร์มาดอนหรือเปล่าเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ฮีโร่เยอะครับฮีโร่เยอะ ต้องใช้เวลานิดนึงปิ๊บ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 หาก่อน ต้องส่องหาครับต้องใช้สายตาดู อาร์มาดอนอาร์มาดอนหานี่แล้วกันนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ไง จริงๆด้วยครับอาร์มาดอนจริงๆด้วย นะ ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นนะอาร์มาดอนเนี่ยแต่ถ้าเป็นอาร์เมอร์ก็พอเล่นเป็นนะครับนะ โอเคครับผม โอเค plinko จบนะครับนะ ก็140ที่เสียไปก็ยังถือว่า ก็ยังโอเคเนาะในอวตารที่ผมได้ที่อยากได้อยู่1ตัวพอดีนะฮะแต่ว่าทำไมนี่ตัวนี่มันลงง่ายกว่าเก่าเนาะ ตอนปีใหม่นี่ยังลงแบบคือลงกล่องทองนี่ลงแบบ คือลงแบบง่ายดายอะ ลงบ่อยมากนะครับนะไม่เป็นไร เพราะช่วงนี้เทศกาลมันหมดแล้วนี่นะเนาะสงสัยว่าเปอร์เซ็นต์การลงกล่องเพชรกล่องทองมันกลับมาน้อยลงอีกครั้งก็ได้นะครับนะโอเคเราไปเกม toywars กันเลยนะครับผมยังไม่จบครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะ <laughs> เมื่อกี้เน็ตหลุดครับผมนะไปแก้เรียบร้อยนะครับนะ คือต้องไปรีเน็ตใหม่นะครับคือปิดเน็ตแล้วก็เปิดเน็ตใหม่นะครับผมนะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก <laughs> ช่วงนี้นี่อุปสรรคมันเยอะครับผมนะกลับมาโอเคเราเปิดกล่องอีกทีกันดีกว่า เปิดไม่ได้เพราะห้องเต็มเหมือนเดิม <laughs> เย็ดแค่โอ้ยทำไม ไม่เป็นไรครับขาย ขายได้เรียบร้อยแม่นึกว่า มีปัญหาอะไรครับผมโอเคอันไหนที่มันมีขายเดี๋ยวทิ้งไปก่อนแล้วกัน ดองไว้นานแล้วปึ๊บปึ๊บ ชวนทำไมไม่เอาอันนี้ต้องเก็บเอาไว้ เพราะนี่เป็นของสำคัญนะครับผมนะชุดพีซลายดอกนะครับผมชุดนี้ไม่มีขายไม่มีให้เติมไม่มีให้สุ่มไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> นะโอเค ขายไปก่อนโอเคนะครับนะน่าจะพอแล้วนะ พอทันทีแม่ โอ้ยเยอะเยอะครับเยอะจริงๆครับพ่อแก้แม่แก้วครับโอเคกัดตัวละครโซเฟียจัดการเลยครับ เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวดิกดดิ เนี่ยครับโซเฟีย โอ้โหนี่ครับท่าทางชัดเจนครับรู้สึกว่านมจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะใหญ่กว่าซินดี้นิดนึง <laughs> ยังจะทะลึ่งได้อีกนะครับนะนี่คือนิสัยสันดานของผมที่ยังไม่จำ เพิ่มช่องเก็บของก็ยังดี โอเคครับโอ้ยเยอะเยอะเยอะมาเริ่มเปิดกล่องตัวแรกเลยครับนะ ปึ๊บได้อะไรครับผม ได้ตังค์ 3,000 บาทขอบคุณครับ3,000 บาทโอเคยังดี ได้อะไร กล่องแพ็กเกจตัว S โอ้โหจัดไปครับผม แล้วก็อะไรอีกรองเท้า1วันขอบคุณมากโอ้โห1วันเองโอ้น่ารักจริงๆขายได้ไหมเนี่ยโอ้โห165 บาท <laughs> ขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยวโอเค 3,000 กดใช้เลยครับ แล้วก็ได้อะไรครับเนี่ยโอ้แบตเตอรี่ ตายแล้วเกิดใหม่อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับนะ โอเคมีคนกระซิบมาช่างมันครับ <laughs> ตอนนี้กำลังสุ่มอยู่นะฮะเปิดกล่องได้อะไรได้แบตเตอรี่อีกแล้วโอเคดีนะครับ นะได้อีกได้อะไรอีกไหมปึ๊บปึ๊บได้อะไรครับตังอีก 3,000 ขอบคุณมากครับ <laughs> เปิดอีกได้อะไรแบตเตอรี่อีกแล้วครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้โหขอบคุณมากนะครับนะชุด เปิดได้อะไรรองเท้า1วันครับเมื่อกี้ก็ได้แล้วนี่นะ <laughs> โอเค เอาใหม่เปิดอีกทีได้อะไร โอ้โห เป็นถุงเท้าล่องหนครับผม7วัน เปิดอะไรอีกได้รองเท้าถาวรโอเค แม่ได้ของดีมาแล้วรองเท้าถาวรเก็บเอาไว้นะครับนะโอ้ยบุเลือดอันนี้อะไรบวกอะไรบวกเลือดโอ้โหเวรกรรมจริงๆนึกว่าบวกวิ่งไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ เหลือไหม ชุด ปึ๊บได้อะไรชุด7วันครับน่ารัก โอ้โหแล้วก็บวกเลือดด้วยช่วงนี้นี่ผมก็ ถูกชะตานะครับกับการบวกเลือดมากกว่าเนี่ยนะได้เวลาของปืนได้อะไรกางเขน7วันขอบคุณมากครับไม่เอา <laughs> พูดดังๆเลยว่าไม่เอาจริงๆโอ้โหไม่เอาก็จะได้อีกเนาะนะครับนะกางเขนปืน7วันไม่เอาครับ7วันเหมือนกันครับผม ปืนลูกซอง7วันกางเขนอีก7วันนะครับแล้วก็ ปืนอีก7วัน <laughs> โอ้ยตายแล้วพระเจ้าครับ พระเจ้าลงโทษครับ มันเหมือน มันเหมือนพระเจ้ากลั่นแกล้งนะครับนะชุดเซ็ตไม่ค่อยมีครับรองเท้าเก็บเอาไว้นะครับเล่นๆแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องเหรียญกล่องเหรียญ ถ้าได้100มานี่มันเลยคราวเนี้ย <laughs> สุ่มยาวๆเลยครับได้อะไร5เหรียญโอ้โห5เหรียญนะครับ กล่องที่2อีก3เหรียญโอเคครับผม กล่องที่3 5เหรียญโอเคครับผมกล่องที่4 5เหรียญครับผมแล้วกล่องสุดท้าย เหรียญเดียว <laughs> เอ้ย โอ้ย
ขอให้โลกนี้สงบสุข
ผม นี่ยืนขึ้นเลยนะเนี่ยนะโอเคเก็บไว้นะครับนะ ไปไหนๆก็ไหนๆใช้ให้หมดนะครับนะ โอเค มาดูก่อนนะครับตัวละครโซฟิเลียเสื้อผ้าอ่ะ นี่ครับ กล่องโซฟิเลีย ซื้อ ได้แค่อันเดียวก็ซื้อไปปึ๊บ
พระองค์โปรดประทานพลังให้แก่ข้าด้วยเถิด
ซื้อให้หมด ซื้อให้หมดพอครับพอเขาเดี๋ยวที่เหลือนี่เอาไว้สุ่มตู้แล้วกันโอเค มา โซฟิเลียเปิดมาได้ ชุดพักผ่อนครับถาวร <laughs> ดู ไม่ต่างกันเลยแค่ว่ามันบวก status เท่านั้นเองครับผม เป็นบวกเลือดอีกแล้วครับนะช่วงนี้นี่ถูกชะตากับการบวกเลือดมากๆเลยครับนะ
พระองค์โปรดประทานพลังให้แก่ข้าด้วยเถิด
อ่ะไม่เป็นไรก็ใส่ไปก็แล้วกันนะฮะ อย่างน้อยก็ บวกเลือดมากอ่ะใส่รองเท้าไปอีกนิดนึงดีครับโอ้ยแค่2อย่างนี่
พระองค์โปรดประทานพลังให้แก่ข้าด้วยเถิด
2,280 แล้วนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีลูกครับนะ ลูกนี่ช่วยได้แน่นอนครับผมโอเค อ่ะ กล่องโซฟิเลียโอ้โหยังเล็ดรอดได้อีก1ตัวโอ้ไม่ใช่สิ อ่ะมาเปิดได้ไร โอ้โห ชุดพักผ่อนโซฟิเลียสีน้ำเงินโอ้โหขอบคุณมากครับบวกวิ่งก็ยังดี <laughs> ช่วงนี้ถูกสตาร์กับบวกเลือดอย่างแรงนะครับนะโอเคโซฟิเลียพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับนะมาเรามาสุ่มตู้เกียร์ดีกว่าครับผมซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้จ้าง GM สุ่มตู้นะครับซึ่งเกิดปัญหาช่องเก็บของเต็มนะครับ <laughs> เกรียนจัดๆเลยสำหรับผมนะโอเคมีชุดอะไรมั่งวะเนี่ย ลดราคานะครับนะแล้วก็มีชุดมากมายนะครับให้สุ่มกันนะฮะนะซึ่งผมนี่ยังลังเลว่าจะสุ่มตัวไหนดีนะครับนะแต่ก็ไหนๆแล้วแหละครับนะ นี่นักเรียนสาวห้าวนะครับนะซึ่งก็ ไม่เอาแล้วกันนะครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนี่ ชุดแรบบิทครับผมชุดกระต่ายครับผมนะยังค้างคาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผม โอ้โหถ้าผมได้ชุดมันนี่ก็ดีเหมือนกันนะแหมทุกคนก็คงจะคิดกับผมนะครับว่าพี่คิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ทะลึ่งหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับนะ2,000 ก็ยังดีครับนะ สุ่มไป สุ่มทีละลูกกันเลยนะครับนะ ให้เห็นกับตากันเลยนะครับ 5,000เหลือ 5,000 กับอีกรองเท้า 30 วันไม่เอาครับ ต้องถาวรสินะครับนะ 3,000 สุ่มอีก ได้อะไร โอ้ยชุดบิกินี่ด้วย <laughs> 7 วันบวกเลื่อนไม่เอาครับ เดี๋ยวขายทิ้งซะเลย ได้อะไรรองเท้าส้นสูงนะครับนะพันเดียวละเหลือพันเดียวละ โอ้ยชุดลัคกี้สวมฟรีไม่คิดตังค์7 วัน นะครับน่ารักจริงๆ หมดตูดแล้วหมดแล้วมีอะไรสมได้อีกไหมเนี่ย ไม่ ยังไม่ถึงเวลายังได้อีกทีนึงสมอีกมา กางเขน ขอบคุณครับ โอ้ย 3,000 2,000 2,000 นี่ครับมีตังหาแดกแล้วแหละ <laughs> มาสุ่มเหรียญดีกว่าครับผม สุ่มเหรียญ นี่ครับโอ้โหชุดนักเรียนครับมีสุ่มด้วย ไหนชุดที่ต้องสุ่มด้วยเหรียญนี่โอ้มีน้อยเนี่ยมีน้อยเนาะ โอเคชุดสุ่มอะไรดีเนี่ยไม่เอาตัวนี้ไม่เอา ดูดิ สงกรานต์มีเกือบครบแล้ว นั่นก็นี่ละกันนะ ห้าอะไร5 เหรียญ5 เหรียญ 5 เหรียญนะครับ หมดไปกับการเขน <laughs> ตู้สุ่มก็ยังเกรียนเนาะแม่ไปติดมาจาก hon หรือไงวะเนี่ยขนาด plinko แต่ plinko นี่เกรียนยิ่งกว่านี้อีกนะ <laughs> จะลงกล่องทองอยู่แล้วดันไปลงตั๋วซะงั้น เจ็บปวดจริงๆครับเจ็บมากนะครับนะยิ่งกว่านี้อีกด้วย ประสบการณ์โดยตรง สุ่มไปเลยเฮ้ยสุ่มทีละลูกแล้วกันนี่ต้องมีเคล็ดลับ ต้องมีเคล็ดลับ ต้องเขย่าตู้ก่อนเขย่าตู้นะครับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม C ก่อนเลยตรงนี้เลย ปุ๊บ เต็ม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์ก่อน นี่ไงครับไลเซนขายไปเลยอุ้ย 3,000 ดี ชุดดูเป็นไหมพี่โอ้ ใส่ได้เหรอเนี่ยตัวละครใหม่เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดก่อน ปุ๊บ อ๋อใส่ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ นะโอ้กางเขนเยอะมาก ขายไปเลย ขายไปเลย โอเคครับ มาสุ่มกันเลยครับผม มากดตรง C ครับ ต้องมีเคล็ดลับ ไม่ได้ผล ก็ต้องกดตรง L ตรง L ครับ ตรง L นี่ไง ตรง L L ไม่ได้ใช่ไหมนั่นก็กดตรง นี่ครับ ตรง I เลยครับ นี่ไง กดอย่างแรงครับ กดอย่างแรงเลย ได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอเค เหลือ2แล้ว กดตรง C นี่ไง แรงๆ เน้นๆ เน้นๆ ไม่ได้อีก ตรง K กดแรงๆ แรงๆ ไม่มีคำอธิบายใดๆให้ลึกซึ้ง <laughs> ไม่ต้องมีคำบรรยายใดเอ้ย อะไรนะ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ฟังให้ลึกซึ้ง <laughs> โอเคครับ เพลงนี้ผมเคยฟังนะ เป็นเพลงในตำนานเลยก็ว่าได้ ก็เพราะเหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้ฟังแต่เพลงใหม่แล้วแหละครับ อย่าง ไอ้นะ ทำไมไม่คิดดีๆนะครับนะ โอเค เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเหรียญสิ ตู้มันเยอะครับ พอตู้เยอะนี่ผมก็จะเกิดอาการงงนะครับนะ เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดนั่นเลย เปิดเหรียญเลย 5 เหรียญ มา 1 เหรียญ ไม่ได้ครับ จำกัดแค่ 5 เหรียญ โอ้โห แย่มาก แย่จริงๆครับ ไปเลย ไปเลย กดอย่างนี้เลย กดอย่างนี้เลย พูดมากขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไปตามอารมณ์ของผม 5 เหรียญรวด ไป ไม่เพียงพอในการสุ่ม นี่ไง กดนี่ไง เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไร กางเขน โอ้โห โอ้โห กางเขน สี่ทีเลย โอ้ แม่เจ้า แม่ รู้สึกว่าถ้าเป็น hon เนี่ย สิ่งที่คนเล่น hon เกลียดมากที่สุดในการสุ่ม plinko ก็คือตั๋วครับผม แต่ถ้าเป็น toywars สิ่งที่ใครหลายๆคนเกลียด
ขอให้โลกนี้สงบสุข
นักเกลียดหนามากที่สุดก็คือ กางเขน นะครับ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ มา 4 เหรียญสุดท้ายครับผม ขอให้ได้ที่เธอจะมาคุณ <laughs> ต้องไหว้พระแล้วนะครับนะ นะครับ กดไปเลยแรงๆเลยแรงๆเลย แรงๆเลย ก็ได้แต่ทางกางเขนเอ้ยกางเขนทำไมมันได้ง่ายจังวะ ขอชุดหน่อยดิ โอ้โหประชดประชันยังจะให้กางเขนอีกนะ นะ เอาอีกดิ กางเขนแน่ๆไม่ใช่ครับเป็นรองเท้าเป็นรองเท้าผม เหรียญสุดท้าย สาธุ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กางเขนกางเขนอีกแล้วกางเขนอีกแล้วกางเขนลูกเดียวกางเขนอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ใครก็ได้ เอายามาที <laughs> อยากเล่นยานิดนึงไม่ล้อเล่นไม่ใช่ครับเติมไปเลยเอาไม่ได้ครับ เต็มครับเต็มเต็ม มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอบวก ปืนก่อนนะครับโอเคชุดซินดี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะ นี่ไงอุ้ยเต็มเลยเต็มเลย ปึ๊บปึ๊บขายไม่ได้หรอเนี่ยโหแค่ลบของอย่างเดียวไม่เป็นไรลบของก็ยังดี นะครับ ลองใส่ดู โอ้โหเห็นตูดชัดเจนมากครับ แม่ อย่างนี้หากว่าผมทะลึ่งนะเนี่ย <laughs> โอ้ 3,200 โอเคขายทิ้ง 6,300 นะ 2,300 อุ้ย ก็ถือว่าดีนะครับนะใส่ไปเลยชุด แล้วก็ บุกแล้วก็ถุงน่องด้วย ใส่ครบเซตนะครับนะ เสียไปประมาณโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะโอเค เอาปืนอะไรบวกดีเนี่ย ถอดให้หมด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  ช่วงนี้ซินดี้จะได้พักยาวๆแหละครับผมจะได้ใช้ตัวนี้ครับนี่ โซฟิเลียนะฮะ <coughs> มาเลยวาเลนไทน์ก่อนเลยประเดิมไหมเดี๋ยวจำได้ว่าผมปลูกปืนไหนอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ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 ไล่ดูกันเลยปืนเยอะครับ ปืนเยอะ นี่ไงโอ้ยังค้างคาอยู่เลย ปืนน้ำแข็ง ปืนน้ำแข็งเอาไว้ก่อนแล้วกันนะปืนน้ำแข็ง ส่วนนี้ก็คือลูกซองนะครับเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนตรงนี้ต้องบวก sniper ก่อนแล้วกันวาเลนไทน์นะฮะ ไป ปึ๊บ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 แล้วก็ มาใส่ก้อนเลยครับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่เริ่มเทิมจัดไป ปึ๊บบวกเลยครับ เรียบร้อยไม่ใช้ครับไม่ใช้ ดุงล้วนๆ 4,000 จัดไปได้ไหม ผมนี่เฟลเลย นะครับไม่เป็นไรยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกนะฮะ โอ้ไม่ได้แล้วต้องบวกต้องใส่ <laughs> ตุย โอ้ย โอ้ยได้อีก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 มา อีกที รอบสอง ไม่ต้องใช้กาวครับ กาวบ้านผมมีเยอะมีขายนะ เฟลใช่ไหมยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก นี่แบตเตอรี่ผมเยอะครับ โอเคผมใส่ก้อนเล็กแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับ วาเลนไทน์มา ไม่จบไม่เลิกครับผมไม่เลิกกับคุณนะครับ กาวไม่ใช้ ก็ยังเฟล เฮ้ยเฟลกี่รอบแล้วเนี่ย มาเลย มาใส่อีก มา แบตเตอรี่ใหญ่เกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมว่ารอบนี้ต้องใช้กาวแหละนะ ปัญหาจะได้จบจบสักที โอเค ใส่ไปเลย มาใช้กาวครับผมติดแน่นอนเชื่อ เรียบร้อยครับ <laughs> ใช้ซะเลย <laughs> ถ้าคืนไม่ใช้แล้วก็ผมเสียดายแบตเตอรี่มากๆ <laughs> นะครับ โอเคใช้ไปเลยนะครับผมจบนะครับนะโปรเจกต์ในการสุ่มไปบ่นไปใน ประเดิมปีแรกเลยนะครับ คนหลายคนอยากดูนะอยากดูมากนะครับนะ เรื่องรายการนี้สุ่มไปบ่นไปก็จัดไปนะครับผมก็บ่นจริงๆนะบ่นเยอะด้วย <laughs> นะวันนี้ บ่นทั้ง plinko บ่นทั้งตู้สุ่มโอ้ยบ่นแบบสารพัดสารพัดสารเพนะครับนะ โอเคเอาลูซี่ใส่ลงไปเลยนี่โอ้ยท่าถือครับ สุดยอดนะฮะ แล้วก็ใส่เฮอลงไปมีไวซ่าด้วยนะ นะครับผมแล้วก็ซีอูดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปืนกลปุ๊บโอเค นะ เดี๋ยวซินดี้ แป๊บหนึ่งซินดี้นั่งขับรถอยู่นี่ครับสกูตเตอร์ครับ หรูน่ารักเชียวนะฮะอยู่ไหนอยู่ไหน เครื่องประดับมา นี่ไง ถอดนะฮะ แล้วก็ โซฟิเลียครับ ใส่ได้ไหมเนี่ยโซฟิเลีย ปึ๊บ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  ใส่ไม่ได้เหรอเนี่ยโซฟิเลีย ไอ้รถสกูตเตอร์เนี่ย ดูก่อนนะ จำได้ว่ามันอยู่ไหนนะไอ้แพ็กเกจเนี่ยไอ้สกูตเตอร์พวกเนี้ย นี่ไงดูไอ้โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ ใส่ไม่ได้เนี่ยน่าจะใส่ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้ ซินดี้ดูก่อน ซินดี้ใส่ได้ครับผมโอเคครับถึงบางอ้อเรียบร้อยนะครับก็โซฟิเลียใส่ไม่ได้นะครับ พวกรถสกูตเตอร์นะครับใส่ไม่ได้จริงๆนะรถสกูตเตอร์แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันของมันเยอะจังเลย พวกนาฬิกาโบราณเก้าอี้ห้องสมุดนะครับนะเป็นต้น โอเค โปรเจกต์ในการสุ่มไปบ่นไปประเดิมปีนี้จบเรียบร้อยนะครับนะ toywars เติมไป300 hon ก็เติมไป
พระองค์โปรดประทานพลังให้แก่ข้าด้วยเถิด
140 นะครับนะโอเค ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับนะผมแค่เติมขำๆเท่านั้นเองครับผมนะ แล้วก็ชุดโปรโมชั่นนี้ผมก็จะดองเอาไว้แล้วกันนะฮะนะ
ขอให้โลกนี้สงบสุข
เอาละครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะมาลันลาด้วยกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ